การส่งจิตออกไปภายนอก เพ่งโทษผู้อื่นนั้นคือเหตุและมีทุกข์เป็นผล การพิจารณาตนเองคือจิตดูจิตของตน เป็นมรรค มีนิโรธคือการดับทุกข์เป็นผล บุคคลเมื่อยังยึดมั่นอยู่ เพลิดเพลินอยู่ในรูปเวทนา สัญญาสังขาร วิญญาณ ก็ต้องถูกมารมัดไว้ ต้องจมอยู่ในกองทุกข์ทั้งมวล เมื่อไม่ยึดมั่น ไม่เพลิดเพลินจึงพ้นจากบ่วงมาร จึงพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง บัดนี้เจ้าจงพิจารณาให้เห็นชาติภพทั้งหลายเหล่านั้นตามความเป็นจริงเถิดว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความเจ็บไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความตายไปได้ เราต้องมีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันทั้งสิ้น เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด เราจักทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่วเป็นบุญหรือเป็นบาป เราต้องได้รับผลกรรมนั้น ไม่มีความสุขใด เสมอด้วยความสงบ ที่หาได้ในตัวเรานี้เอง ตราบใดที่มนุษย์ยังวิ่งวุ่นแสวงหาความสุขจากที่อื่น เขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลย เมื่อเธอปล่อยวาง มองดูโลกเป็นของว่างเปล่าเสียแล้ว จิตก็ว่างปลอดโปร่งแจ่มใสเบิกบานอยู่ดังนี้ เวรในโลกนี้ย่อมระงับด้วยการไม่มีเวร ผู้สมาคมกับคนพาล ย่อมเศร้าโศกสิ้นกาลนาน ผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ย่อมรุ่งเรืองเหมือนไฟสว่าง ผู้มีสติ ย่อมได้รับความสุขมีความเจริญทุกเมื่อ ท่านทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา จงพิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งหลาย ตามความเป็นจริงเถิด น้ำตาของสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนี้ มีมากเหลือขนา กระดูกที่เขาทอดทิ้งทับถมปฐพี จนไม่มีช่องว่างบนพื้นแผ่นดินนี้ เป็นที่น่าสังเวชสลดจิตยิ่งนัก บุคคลเมื่อยังติดอยู่ในรูป รส กลิ่น เสียง และโผฏฐัพพะ เขาเหล่านั้น ย่อมจะพ้นจากโลกมิได้เลย สรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ตั้งอยู่เป็นธรรมดา และดับไปเป็นธรรมดา ทุกข์เท่านั้นที่เกิด ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ไม่ใช่สตรี ไม่ใช่บุรุษ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา